กลิ่นดีกลิ่นดี กลิ่นดีมากกลิ่นดีมากทุกคนดู กลิ่นดีมาก มันคือ ครีมขัดรองเท้าอ๋อจากกล้วยห่อและกล้วยไข่ อ๋อมันเป็นครีมขัดรองเท้านะครับตัวนี้ แล้วต่อมาก็จะเป็นเทียนหอมนะครับ เทียนหอมหอมจริงเปล่า อุ้ย กลิ่นนมเลยกลิ่นนมเลย
อืมไม่ใช่ใช่ใช่
กลิ่นนม เป็นกลิ่นนมเลยอะ
กลิ่นนม
อุ้ยชอบนะผมชอบกินแบบนี้นะหอมมาก
ใช่
ส่วนตัวนะครับแล้วก็มาเดี๋ยวจะมาดูฝั่งนี้นะก็จะมีเป็น อันนี้ความสอดคล้องเกี่ยวกับความรู้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ทำเจลล้างมือจากเปลือกส้มนะครับก็คือสกัดส้มเขาน่าจะสกัดจากเปลือกส้มนะฮะ ใช่เขาสกัดจากเปลือกส้มเพื่อมาทำเป็นเจลล้างมือ กลิ่นก็ กลิ่นส้มแหละน่าจะกลิ่นส้มแหละเดี๋ยวลอง กดไม่ได้ช่างมัน
โอเคมันล็อกอยู่
แต่น่าจะเป็นกลิ่นส้มแหละฮะ
สิ่งประดิษฐ์ของพี่เขา
อันนี้ของพี่ม5/4 ตัวที่เพื่อนผมใช้อยู่ เครื่องดูดฝุ่นปะเครื่องดูดฝุ่นจากขวดพลาสติกปะ
ไม่ใช่เลย คนละเรื่องกันเลยไม่ใช่เลยเพื่อน มันเอาไว้นี่เล่นในกระดาษเนี่ย ไม่ใช่เลย เคยเปลี่ยน
เนี่ยดูนะ มันเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะผมว่าเอ้ยเขาเจ๋งมากเลยนะเขาทำได้อะ
โอ้โห
มันเจ๋งมากเลยส่วนตัวผมชอบ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เดี๋ยวพี่เขาต้องปรับเพิ่มนะฮะแต่ว่าถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะ
ใช่แล้วครับ
งบน้อยสำหรับใครที่ต้องการครับแต่ต้องมีความรู้ด้วยด้านการต่อวงจรนิดนึง
ใช่แล้วครับ
อันนี้จะเป็น
เทียนหอมเหมือนกัน
ตะไคร่เทียนหอมไล่ยุง
กลิ่นเป็นไงครับ
อุ้ย หอม หอมมากเลยนะทุกคนมันเหมือนมันเป็นเทียนหอมสำหรับไล่ยุงกลิ่นแบบเนี้ยกลิ่นเหมือนครีมยากันยุงที่เราทา กลิ่นใช่เลย
ใช่แล้วใครไง
แล้วต่อไปก็จะเป็นชั้นวางรองเท้าจาก PVC นี่นะครับชั้นวางรองเท้าจาก
พ่อพีซี
PVC พอดีขนาดรองเท้าชัวร์
จะลองดูไหมล่ะ
ชัวร์เลย นี่เป็นไงทุกคน
ใช่ พอดีเป๊ะ
เห็นไหมพอดีเป๊ะเลย
อาจจะมีคลิปบางช็อตที่ไม่รู้เรื่องนะครับ
แล้วก็บ่อปลาอารมณ์ดีของพ่อน้องเพชรก็ตัวไหนบ้าง นี่เก้าอี้เก็บของเก้าอี้เก็บของเนี่ยบ่อปลาอารมณ์ดี โอเคนะฮะแล้วก็5/4นะต่อไปเรามาดูของพี่ม 5/5กัน
ผม 5/4
ก็เดี๋ยวเรามาอ่านจากนี้ก่อนจะมีเจลลี่หอม2กระถางต้นไม้จากกระดาษ3
โมเดลดับเกีย
โมเดิร์นดับกลิ่นแล้วก็4นะครับจะเป็น
เฮ้ย โมบาย
Mobile หรือ modern Mobile เพราะมัน ไม่ใช่ตัวดี mobile
ใช่ใช่
แล้วก็จะเป็นแก้วกระป๋องอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะเป็น เลือกแบบไหนถูกใจนักเรียนข้อ5โอเค เรามาเริ่มไล่ดูทีอย่างอันนี้น่าจะเป็น แก้วกระป๋องจากอลูมิเนียมนะครับ
รูปทรงสวยมากเลยครับ
รูปทรงสวยนะผมว่ากระทัดรัดดีกระทัดรัดมาก
แข็งเลยร่วงไม่แตกไม่หัก
ดูดิแข็งมากเลย
ไม่งอ
แข็งมาก ตกไปแตกด้วย โอเค ถือว่าดีนะครับ
เอาฟาดหัวหมาแตกได้เลย
และอันนี้ก็จะเป็น จากกระป๋องเหมือนกัน
แต่จะบางความ คมแล้วก็บาง กินทีมีเลือดออกให้
เขา ขัดคมมาแล้วนะครับ แต่ว่า ขัดคมมาแล้ว แต่ว่าต้องขัดให้มันดีกว่านี้อีกนิดนึงครับ มันถึงจะดีผมว่าถ้าขัดนิดนึงก็คือดีใช้ได้จริง รับประกัน
กินที มีเลือดกบปากอะ
<laughs> แล้วต่อไปก็จะเป็นกระถางต้นไม้จากกระดาษตัวนี้เลย
สวยมากเลยครับ
นี่นะครับ กระถางต้นไม้ที่เขาทำมาจากกระดาษ ซึ่งผมรู้จัก อันนี้แล้วก็น่าจะเป็นว่าเขาน่าจะเอากระดาษไปชุบ อันนี้ไป
ใช่แล้วครับถูกแล้ว
กระดาษไปชุบน้ำแล้วก็เอามาแปะแปะแปะแล้วก็ไปตากแดดให้มันแห้ง
ใช่แล้วครับ
น่าจะประมาณนั้นนะ ถือว่ารูปทรงสวยใช้งานง่ายทำง่าย ไปดูต่อไป จะเป็น เจลลี่หอมนะครับ
สรรพคุณเลยแหละ
นี่นะ ดูนี่นะทุกคน สวยนะผมว่าดี กลิ่น
ใช่กินเลมอน
หอม กลิ่นเลมอนเลยครับสำหรับใครที่ชอบ เลมอนกับตะไคร้
สมุนไพร
ตะไคร้หรือหอมวะ
ก็หอม ตะไคร้ด้วยครับ
หอมดิมันต้องหอมดิตอนไหนนะหอม
ตะไคร้ ครับ
เผื่อตอนคืนแต่ว่าเราเดินของม
แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งก็คือ อ๋อมันอ่านว่าโมบายดับกลิ่นเพื่อนถูกแล้ว
ใช่ใช่ถูกแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นโมบายดับกลิ่นนะฮะซึ่ง ไม่มีตัวอย่างให้ดูไม่เป็นไร
เขาน่าจะเอาเทียบไปแล้ว
ก็ เลือกแบบไหนถูกใจนักเรียนอันไหนวะเนี่ย
เพราะว่าน่าจะเป็น
โครงการเลือกแบบไหนถูกใจนักเรียนนี่นะ เขาก็จะแนะนำว่าเลือกแบบไหนเราชอบแบบไหนสไตล์เรายังไงก็ไปดูกันอีกทีนะครับนี่ ไป เราไปของ
แล้วแต่ความชอบ
เอาละครับต่อไปเราก็จะไปดูของที่ม.5/6 กันนะครับมีอย่างเดียวก็คือ for for F for fan แทนความห่วงใยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันดีกว่า for fan แทนความห่วงใยนะครับก็คือจะมีวัตถุประสงค์1เพื่อการศึกษาคุณสมบัติของสมุนไพรที่สามารถใช้ในการลดดับกลิ่นอับเช่นตะไคร้หอมใบสะระแหน่แล้วก็และยา ฮะ ยูคาลิปตันโอเค2เพื่อพัฒนาวัฒน กรรมพัดลม ลดกลิ่นอับที่ใช้สมุนไพรในการลด กลิ่นอับแทนสารเคมีผมว่าอันนี้ส่วนตัวผมมองว่าดีนะเพราะว่าสารเคมีบางตัวมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพมนุษย์ ก็ถือว่าดี
ใช่แล้วครับ
3เพื่อให้เกิดการเรียนรู้โอเคมันก็คือ การทำเป็นแบบว่า กล่องที่แบบว่าไว้เก็บแบบว่าเก็บรองเท้าโดยที่ไม่ให้มีกลิ่นอับอย่างเงี้ย มัน
กูให้ทำอะไร
ใช้สเปรย์ดับกลิ่นของครูเขาบอกให้ถ่ายคลิปให้ครู
ใช่แล้วครับ
รีวิว
นี่เลยครับ
นี่เลยครับด้านในก็จะมีสมุนไพรอยู่นะผมบอกแล้วมันเป็นสำหรับดับกลิ่นได้นะฮะก็คือให้เรา
ใช่เป็นเครื่อง
เอารองเท้าใส่ไว้เหมือนคล้ายๆเครื่องอบ คล้ายๆเครื่องอบไปดูของที่ม.ต่อไปดีกว่าก็จะเป็นม.5/7 ครับก็คือจะมี1เลยตะกร้าใส่ไม้กวาด2ไม้หนีบขยะ3เจลล้างมือจากเปลือกส้ม4เครื่องดูดฝุ่นจากขวดน้ำ5ผ้ามัดย้อม จากเปลือกผลไม้เรือ โอเคเรามาไล่ดูของทีละอันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มจาก ตรงนี้ก็จะเป็น สบู่เหลวล้างมือจากเปลือกส้มกันครับตัวนี้
น็อตไม่ใช่ตรงนี้เหรอน็อต
เสียดายกดใช้ไม่ได้อะถ้ากดใช้ได้ผมจะรู้ว่ามันหอม
ใช้นี้ได้
ไม่ใช้เฮ้ย
อัน นี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
น้องฝากถ่ายรูปมาให้ด้วยได้ไหม
อันนี้ได้ อันนี้ได้อันนี้ได้
ก็ อันนี้ได้เหรอ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดมกลิ่นกันดีกว่า
แต่แรกคือกินหอมทุกอันเลยนะ
ไม่มีกลิ่นนะตัวนี้
แต่ไปกินอะไร
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลย มองว่าดีนะสำหรับใครที่ไม่ชอบกลิ่นอย่างเงี้ยหรือว่าต้องการแค่จะล้างมือเฉยๆ ผมว่ามองว่าดีดีมากๆด้วย
ไอ้น็อตกล้องหลังอยู่ไหนอะไอ้กล้องหน้าอยู่ไหน
กล้องหน้ากูไม่มีมันพัง ระบบ
ไม่มีกล่อง
โอเคครับ
ไปนะฮะต่อไปเราก็จะมาดู
เวไล
อ่ะเราจะ เอาบอกวัตถุประสงค์ของอันนี้ก่อนดีกว่าสบู่เหลวล้างมือจากเปลือกส้มก็จะมี วัตถุประสงค์เพื่อนำวัสดุจากธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ผมมองว่าอันนี้ก็ดีนะเพราะว่าปกติเรากินส้มไปเราก็ทิ้งเปลือกกันไปเลยถือว่าเราได้เอามาต่อยอดโดยการให้มันไม่เสียเปล่า
ใช่แล้วครับ
ต่อไปก็คือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็คือสามารถนำสิ่งที่มีในครัวเรือนมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์อ่ะใช่2สามารถทำมาใช้เองที่บ้านได้ลดค่าใช้จ่าย ถูกต้อง
เขียนว่าซีวัตกับ
3ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อันนี้ผมมองว่า จริงเพราะว่าปกติเราก็อยู่บ้านกันไม่มีอะไรทำอยู่แล้วก็หาอะไรทำแล้วไม่รู้จะทำอะไร ทำเลยครับมีประโยชน์ด้วยทำง่ายผมมองนะส่วนตัวผมคิดว่าทำง่ายนะแต่มันจะมาหายากที่ของ
ใช่ ให้คนในครอบครัว
ก็คือเปลือกส้มหาไม่ยากแต่ N70 หรือ
โซดี
โซเดียมปะ
โซเดียม
โซเดียมโอ้ยกินโซเดียมแล้วเนี่ย
เลลลี่
อาร์เจอร์ปะอาร์เจอร์
อันเจอร์
ช่างมันไม่อ่านครับแต่ว่ามันเป็นสารเคมี
ซูฟาร์
พันธุ์ที่นิยมมาใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางมากที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าแพงน้ำผึ้ง
ใช่แล้วครับ
กับผงขมิ้น ผงขมิ้นอาจจะไม่แพงครับแต่ว่ามันจะหายากนิดนึง
โอเคต่อไปอะไร
ต่อไปตรงนี้ คืออะไรเอ่ย อ๋อผ้ามัดย้อมจากเปลือกผลไม้ น่าจะเป็นคล้ายๆผ้าเช็ดหน้าไหมครับน่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าที่เขาเอามาย้อมสีจากเปลือกผลไม้ผมมองว่าสวยนะมันสวยไปอีกแบบเห็นไหม สวยมาก
ใช่
ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่า ของจริงสวยมาก
สวยครับ
โอเคครับของที่ม 5/7 ก็ประมาณนี้เราไปดูของต่อไปกัน
7
ของม5/8 กัน เยี่ยมสตรอเบอรี่1 2รถของเล่น3สบู่กาแฟ4ชั้นวางรองเท้า และ ไม่ใช่แล้วล่ะก็ ซึ่งเหมือนกับว่าที่เขาจะเก็บตัวอย่างไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีชั้นรองเท้าให้เราดูอยู่
ใช่แล้วครับ
ผมมองว่าสวยนะสไตล์ modern เลื่อนได้เลื่อนได้ครับเลื่อนได้ เลื่อนได้มีล้อเลื่อนได้
เหมือนเขาทาเคลือบอะไรมาสักอย่าง ให้ไม้มันดูใส
เหมือนเขาทาพวก เคลือบเงาเขาทาเคลือบเงาใช่ เขาทาเคลือบเงานะครับ
โอเค
เราไปดูของ มอศึกษาทำน้ำมะเขือเทศเพื่อสุขภาพและ2สเปรย์ไล่ยุงจากตะไคร่หอม3น้ำหอมจากดอกมะลิ4สเปรย์ลดกลิ่นอับกายในห้องนอนด้วยเปลือกส้ม ผมมองว่าดีนะเพราะบางคนกลิ่นอับในร่างกายเนี่ย ถือว่า แรงมากบางคนไป
แต่มันก็เหลือแค่นี้นะครับนี่ครับสกิท
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้เบื้องต้นนะครับมันไม่เหมือนในรูปเพราะว่า ยังเป็นแบบเวอร์ชั่นทดลองอยู่
ใช่แล้วครับ โอเคอันต่อไป
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันหอมจริงไหมหรือยังไง พิสูจน์ครับ อุ้ย
กลิ่นส้ม
กลิ่นส้มดิวโดเลย
<laughs>
ส้มดิวโด กลิ่นส้มดิวโดเลย
โอเคไป
แล้วก็เหลืออะไรอีก
ที่เหลือน่าจะเก็บกันหมดแล้ว เรามาช้าเกิน
อ๋อเนี่ยการศึกษาน้ำมะเขือเทศ
<laughs>
การศึกษาน้ำมะเขือเทศ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของ
ชิ้นต่อไป
น้องม.2 กันเลยดีกว่าเพราะว่าม.5 น่าจะหมดแล้วไปตัดภาพเลยเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูของม.2/1 กันต่อเลย ก็จะมีเป็นหัวข้อการนำเสนองาน IX ก็จะ1โครงการสำรวจความต้องการความชอบอาหารในโรงเรียน2โครงงานทดลองสมุนไพรดับกลิ่นรองเท้า3โครงงานสำรวจโรงเรียนไร้ขยะ4โครงงานสำรวจความชอบทางกีฬา5โครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อผลิตแก๊สออกซิเจนในน้ำ โอเคเอามาดูกันทีละอย่างเลยดีกว่า
นี่ ซึ่งวันนี้แค่นี้ครับ
ตัวนี้จะเป็นผลการสำรวจเกี่ยวกับ อันนี้ไหม พวกอะไรอาหารปะ เนี่ยโครงงานเริ่มชอบอาหาร อันนี้ผมจะขอไม่ลงรายละเอียดเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดู
อืม
ส่วนอื่นกันความชอบแต่ละอย่าง แต่ต้นแต่ปลายอันนี้จะเป็น เพศผู้สอบถาม <coughs> จำนวนผู้ตอบทดสอบทั้งหมด237คนเพศชาย115คนเพศหญิง122คน โอเคครับถือว่าดีแล้วชิ้นต่อไปก็จะเป็น นี่ปะ ออกซิเจนใต้น้ำ
อยากขึ้นนิดนึงได้ไหมเพราะว่าแบตรั่วจะเสียบ power bank ไว้ลูกเออ
โอเคครับ
โอเค จะถือ power bank
ถือไว้
มันแบตจะหมดเร็วเร็วมากกลัวมัน
ไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูตัวนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องสำรวจออกซิเจนใช่ไหมเครื่องออกซิเจนใต้น้ำนะผลิตออกซิเจนใต้น้ำ ผมว่าระบบมันเป็นระบบอันนี้อยู่ มันเป็นระบบแบบว่าทดลองอยู่อาจจะต้องดัดแปลงนิดนึงเพื่อให้มันสมบูรณ์ใช้ง่ายและ พกพาง่ายมากๆต่อไป
ใช่แล้วครับ ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่
เรามาดูของม 2/2 กัน 1การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอ่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาหลักที่ เด็กในสมัยนี้หรือในยุคปัจจุบันนั้นเป็นกันมากที่สุดคือการตั้งครรภ์ก่อนวัยนั่นเองครับหรือบางคนตั้งครรภ์ในวัยเรียนอายุ12ก็ตั้งครรภ์อายุ13ก็ตั้งครรภ์อายุ11ก็ตั้งครรภ์แล้วบางคนนะครับก็เราจะมาดูสำรวจตรงนี้กันแต่ว่าปัญหาหลักๆที่เราเจอตอนนี้ในปัจจุบันและเจอพบมากที่สุดก็คือฝุ่น PM 2.5 นะครับ แล้วก็3ฤดูหนาวก็คือที่กำลังจะหมดลงซึ่งปีนี้เป็นปีที่อยู่นานมากที่สุดแล้ว แล้วก็4ภัยพิบัติน้ำท่วมและแนวทางการป้องกันนะครับที่เคยเกิดขึ้นไปเมื่อปี นานอยู่นะหลายปีแล้ว จำปีไม่ได้แล้วก็สาเหตุของไฟป่าแล้วก็ทำไมคนยุคใหม่เข้าหาหมอดูมากกว่าจิตแพทย์ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะส่วนใหญ่เราเจอแต่คนที่ชอบสายมู
อ้าวสองละ
ไป เรามาดูจากฝุ่นPM 2.5 กัน ยาวผมขี้เกียจอ่านให้คนดูเอาก็ได้เนาะ นี่เลยครับ
โอ้มันยาวมากๆเลยง่ายคนดู
หยุดคลิปแล้วอ่านเอาเองก็ได้นะครับโอ้มีคนโทรมา stop คลิปก่อนเพื่อน เกิน การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับยาวมากผมจะอ่านแค่คร่าวๆนะครับวัยรุ่นเป็นช่วงวัยของการเปลี่ยนแปลงผ่านเปลี่ยนจาก วัยเด็กสู่วัยผู้ใหญ่ซึ่งเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลง จิตใจนะครับแล้วก็จะ มีการพัฒนาทางเพศ มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศทำให้เกิดแรงขับทางเพศจึงก่อให้เกิดความต้องการทางเพศ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับส่วนวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ในโรงเรียน2เพื่อตรวจสอบความรู้ความเข้าใจในการตั้งครรภ์ของวัยรุ่น3เพื่อทดสอบความรู้ในการป้องกันการตั้งครรภ์เมื่อไม่พร้อมผมมองว่าตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่มีประโยชน์มากๆเพราะคน ใช้คำพูดว่าเด็กในสมัยนี้ดีกว่านะครับว่าเด็กสมัยนี้ก็นะก็อย่างที่รู้กันความต้องการสูงเหลือเกินแต่ละคน
อืม
เอาละครับต่อไปเรามาดูของม2/3
เด็กในยุคนี้
ก็จะมี 1 ศึกษา ประสิทธิภาพ การคลายความเครียดและด้วยผลิตภัณฑ์น้ำหอม สิ่งประดิษฐ์จากขยะในโรงเรียน 3. ศึกษาอาการปวดตามตัวหลังการตื่นนอน 4. สาเหตุของการเกิดสิว 5. ศึกษา ประสิทธิภาพของครีมบำรุงผิวมืออ่ะตรงส่วนนี้นะครับผมมองว่าดีอยู่นะแต่ละอย่าง การศึกษาประสิทธิภาพ การคลายความเครียดด้วยผลิตภัณฑ์น้ำหอมนะฮะ มีน้ำหอมมีตัวอย่างไหมนี่นี่ปะ
เป็นมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆโอ้
นี่ปะนี่ปะนี่ปะ มีตัวอย่างอยู่นะ
ถือว่าดีไซน์กล่องมาได้สวยฮะ
ใช่ครับ แล้วเป็นกล่องดีไซน์ที่ออกแบบเองด้วยนะครับซึ่งผมมองว่า ดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ยทุกคน มันหอมมากหอมมาก
อืม
หอมจริง
หอม มีหลายสีเพราะว่าอันนี้ไม่น่าจะออกแบบ
น่าจะมีหลายกลิ่นนะฮะ
อันนี้เขาซื้อมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ประเทศจีนโอ้โห โอเคฮะ เหมือนเป็นนำสินค้า เป็น
อ๋อมันต้องเปิดนะ
นำตัวอย่างสินค้าเฉยๆครับ
แต่หอมนะฮะ
โหถ้าไปดิเองนี่ก็โห
โหถ้าประดิษฐ์เองก็คือสุดยอดมากเลยฮะแต่เขาซื้อมามากกว่า
ซื้อมาแล้วก็มานำเสนอ
หมายว่าของที่จะนำเสนอไม่ใช่เนี่ยเพราะว่าส่วนอื่นเขาน่าจะเก็บไปหมดแล้วต่อไปมาดูม2/4กันดีกว่า1
โอเค สลับ สครับ
สครับกาแฟสครับกาแฟโอเคเศร้าหรือซึมเศร้า ต่างกันยังไงอ่ะแล้วก็
M B T I
MBTI แล้วก็ลิป DIY แล้วก็สบู่เหลวลิมูรุ แล้วก็โลกนะครับ ซึ่งส่วนนี้ผมอยากรู้ว่าสบู่เหลวลิมูรุนี่คือได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรในอนิเมะหรือเปล่าเพราะว่ามีเรื่องหนึ่งมีอยู่ตัวนี้ก็จะเป็น
ใช่ กลุ่มนี้ใหญ่
MBTI นะครับก็จะเป็น ประเด็นของปัญหาการทะเลาะขัดแย้งในสังคมความไว้ใจผู้อื่นหรือตัวเองได้ยากนะครับตรงนี้ผมว่าดีนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีการ เขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวครูต่อเองเพราะว่าเราต้องมากินข้าว
แล้วก็นะครับก็จะเป็น
มาทำให้ครูเกรงใจ
อืม
เพราะว่าปัจจุบันนี้เราพบการ ทะเลาะเบาะแว้งมากที่สุดด้วยความไม่เข้าใจกันนะครับ พบบ่อยมากไม่ว่าจะเรื่องของแก๊งโอริโอที่ โคตรพ่อโคตรแม่เบียว
ใช่เลย <laughs> แต่ก็ดีไซน์ออกมาสวยอยู่นะสีฟ้า
ใช่ครับ ผมมองว่าเนี่ยการดีไซน์ออกมาให้เป็นเล่มแบบนี้มันอ่านง่ายนะครับเป็นแฟ้ม
ครูดีใจน้องมันทำข้างในเองนะแต่ว่าแฟ้มครูซื้อแฟ้มไว้นานแล้วแต่ว่า
โอ้ลองดูดิ
น้องพวกอินแคนวาครูบังคับทำทุกคน
อืมบูร็อก
บูลล็อกนะครับผมว่าสวย
ห้องครูเอง <laughs> อันนี้ห้องครูเอง
อ๋อครับ
สองหนุ่มเดี๋ยวครูต่อเองให้ค่าขนม
โอ้
ขอบคุณครับพูดดีมากเลย
ขอบคุณ
โอ้
love เลยลูกเดี๋ยวพูดอ่านต่อเอง
ไปเดียว
นะครับ
กันต่อเลยครับ
จ้ะ
นะครับ
love you ลูกน่ารักมากสองคนอ่ะดูหน้าสุดหล่อนะคะยุทธิยงกับพุทธวัฒน์ เดี๋ยว GL ค่ะขอบคุณค่ะ 3/15นะคะสอนครูสอนภาพเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวดูเป็นภาพรวมนะคะเพราะว่าอาจจะพูดได้ไม่มันเท่ากับเด็กๆนะคะแต่ว่าจะให้เห็นตอนนี้เด็กๆไปทานข้าวค่ะก็จะมีเมื่อกี้เป็นห้องครูสองหนุ่มน่าจะพูดหมดแล้วเขาอ่านละเอียดทุกเรื่องเลยนะคะมาดูของ2/5กันค่ะจะเป็น สบู่เหลวจากสมุนไพร มะกรูดนะคะมีถังขยะอเนกประสงค์ DIY ที่คั่นหนังสือแคนดี้ชั้นวางหนังสือ360องศากล่องใส่กระดาษทิชชู่จากวัสดุเหลือใช้นะคะก็จะมีสบู่เหลวนะคะแล้วก็ ถังขยะอเนกประสงค์น่าจะอันนี้แล้วก็ ชั้นวางหนังสือค่ะหมุนได้ นะคะ แล้วก็ กล่องใส่กระดาษทิชชู่นะ ครูยังไม่ได้พูดถึงอะไรวะ อ๋ออันนี้หนังสือคือไว้ให้วางแน่เลยค่ะแล้วก็ ภาพ อันต่อไปนะคะเป็นของ 2/6นะคะจะเป็นกระเป๋า ฝาขวดกล่องดินสอจากไม้ไอติมพัดสานจากไม้ไผ่กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะคะอันนี้เป็นกระเป๋าฝาขวดนะคะ แล้วก็กล่องดินสอจากไม้ไอติมอันนี้นะคะ พัดสานไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกเดี๋ยวก่อนนะ ดูเท่าที่มีแล้วกันนะคะแล้วก็ ไม้กวาด อ๋ออันนี้คือของห้อง6ค่ะ <laughs> ไม้กวาดจากขวดพลาสติกเป็นของห้อง6นะคะ เป็นดีไซน์ของประดิษฐ์นะคะห้อง7ห้อง7ที่ได้เป็น present คือ ที่มาวินถ่ายที่มาวินถือรูปภาพนะคะ น่าจะเป็นอะไรที่เก็บโทรศัพท์ชั้นวางรองเท้าห้องเรียนแสนว่างเปล่าที่เก็บไม้กวาด เดี๋ยวไปดูได้ตรงที่กลับไป present นะคะแล้วก็ อันของห้อง8ค่ะเป็นเทียนหอม แล้วก็มีน้ำยาล้างมีเล่มด้วยโอ้โหห้อง8มีเล่มด้วยค่ะ มีเล่มด้วยนะคะแล้วก็ มีอันนี้อ๋อแผ่นมันเป็นด้านนอนนะคะ <laughs> เทียนหอมน้ำยาล้างจานจากมะกรูด น้ำยาล้างจานมะนาวคนละสี น้ำยากำจัดมด สบู่ล้างมือยาดม น้ำยาไล่แมลงเราดูจากนี้จะเป็นน่าจะเป็นอันนี้ค่ะเพราะว่าน่าจะฉีดสเปรย์ แล้วก็น้ำยาล้างมือนะคะ อันของ2/9นะคะ ปัญหารักในวัยเรียนการแก้ปัญหาเรื่องบุหรี่การแก้ไขปัญหานักเรียนนำอาหาร และน้ำขึ้นมาบนอาคารเรียนปัญหา Wi-Fi โรงเรียนใช้งานไม่ได้แล้วก็ปัญหาห้องเรียนไม่สะอาดที่ได้ present จะเป็น ห้องเรียนไม่สะอาดนะคะห้องนี้ได้รางวัลห้องสะอาดนะคะมี รองชนะเลิศกับชนะเลิศชนะจ๋า6คนค่ะ6คน6คนค่ะ แล้วก็ จะเป็นอ๋อเหมือนเป็นการ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันในกลุ่ม แล้วก็ มีวาดภาพออกมาด้วยนะคะห้องเรียนสะอาดด้วยสองมือเรา แล้วก็มาดูห้อง10ค่ะมีอุปกรณ์แยกเหรียญ อันนี้อุปกรณ์แยกเหรียญ นะคะ อ๋อนี่ไงรูเล็กรูใหญ่ แล้วก็ กระปุกออมสิน อันนี้ ชั้นวางของกล่องกระดาษ แล้วก็เจลล้างมืออ๋อแล้วก่อนนะ อยู่ในอันเดียวกันไหมแล้วก็อันนี้เจลล้างมือว่านหางจระเข้นะคะของ2/10นะคะ ขัตติยะไม่มีจ้ะ จ้ะ แอบดูหน่อย กรทนมีกรทนจ้ะกลุ่มกรทน <laughs> ทีวีเบอร์ ตอนนี้เด็กๆกำลังแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ มาที่2/11ค่ะมีแซนด์วิช แกงเขียวหวานแจกันดอกไม้สาคูเปียกข้าวโพด กระปุกออมสินทำจากไม้นี่กระปุกออมสินทำจากไม้กรอบกระจก แจกันดอกไม้นี่แจกันดอกไม้นะคะ แล้วก็ แจกันดอกไม้จากขวดพลาสติกนี่ที่ present นะคะ แล้วก็2/12เป็นโครงงานปิ่นปักผมจากกระป๋องนะคะ นี่ปิ่นปักผมจากกระป๋อง แล้วก็ น้ำยาล้างจานมะกรูด สบู่สครับกากกาแฟนี่สบู่สครับกากกาแฟ แชมพูสระผมจากดอกอัญชันและมะกรูดน่าจะอันนี้ ตามด้วย2/13นะคะมีปัญหาขยะนะคะ ที่ present แล้วก็ เครื่องกรองน้ำอยู่นี้เครื่องกรองน้ำจากวัสดุใช้เป็นทีมแรกที่มาตั้งเมื่อวานนี้นะคะตอนที่ครูขึ้นมาแล้วก็ ปัญหาห้องน้ำภายในโรงเรียนปัญหาห้องน้ำภายในโรงเรียน นี่ ปัญหาติดเกมปัญหาติดเกม แล้วก็ ที่ตั้งโทรศัพท์อ๋อที่ตั้งโทรศัพท์ ครูก็นึกว่าที่ใส่ดินสอเมื่อกี้บอกที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ จากขวดน้ำเหลือใช้นะคะนี่มีป้าย2/14มีน้ำหอมดับกลิ่นกาย โคมไฟจากไม้ไอติมที่โกยขยะจากปี๊บกระเป๋าจากหลอดพลาสติกแล้วก็เปเปอร์มาเช่โคมไฟจากลังกระดาษนะคะอันนี้คือที่ โคมไฟที่ทำจาก ไม้ไอติมนะคะ ตรงนี้แอร์ตกค่ะ แล้วก็ ห้องสุดท้ายนะคะ 2/15 ค่ะทำไมสบู่ถึงมีฟองและมีกลิ่นหอมแล้วกลิ่นหอม แล้วก็ที่2เครื่องดูดขยะจิ๋วก็คือชิ้นนี้ค่ะที่ ไปนำเสนอนะคะ สบู่อันนี้คือสบู่ไหม การทำเทียนหอมนี่เทียนหอมสวย การประดิษฐ์กาว ทำไมกาวจึงเหนียว นี่ ห้องนี้เคลือบมาเลยนะคะ อ๋อแต่เป็นของเครื่องดูดฝุ่นจิ๋วอ๋อมีอันอื่นด้วย ประมาณนี้ค่ะนี่คือ เป็นไอเดียสำหรับ เด็กๆรุ่นถัดไปนะคะที่ม.1 จะขึ้นม.2 แล้วก็ม.4 จะขึ้นม.5 นะคะสามารถเอาไอเดียเหล่านี้ มา ปรับประยุกต์เนาะต่อยอดเผื่อบางอันพี่ทำไว้แบบยังไม่ถูกใจเรานะคะแล้วก็ใครดูเสร็จแล้วก็สามารถมา เขียนได้ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากกิจกรรมนี้แล้วก็ชอบอะไรในกิจกรรมนี้แล้วก็ ถ้าอยากให้มีการ ปรับปรุงอะไรเพื่อพัฒนาในครั้งต่อไปนะคะ สามารถมาเขียนได้ที่บอร์ดนี้เลยนะคะแล้วก็สามารถสแกน QR code ประเมินความพึงพอใจได้ด้วยนะคะ